ส่วนวันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์หลายวิทยาลัยจัดกิจกรรมวันครูนะคะ ก็เลยไม่มีการเรียนการสอนปรากฏว่านักศึกษาก็รวมตัวกัน แล้วก็ไปป่วนนักศึกษาต่างสถาบันที่เป็นคู่อริกันชนิดที่ว่าไม่สนชาวบ้านร้านช่องที่ขับขี่รถผ่านไปเลยดูคลิปหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ กล้องวงจรปิดเต็นท์รถยนต์มือ 2 บันทึกภาพที่เป็นนักศึกษารวมกลุ่มกันขี่รถจักรยานยนต์มาจอดข้างที่รั้ววิทยาลัย ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เร่งเครื่องเสียงดัง วิ่งเข้าไปที่หน้าป้อมยามหน้าวิทยาลัย บีบแตรก็มีตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายก็มี จากนั้นในคลิปก็จะเห็นว่ามีนักศึกษาที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สีดำคันหนึ่งยืนขึ้น ชักปืนออกมาแล้วทำท่าเล็งไปที่หน้าประตูเหมือนเป็นการข่มขู่ก่อนที่จะหลบหนีไป ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็คือที่วิทยาลัยการอาชีพชื่อดังแห่งหนึ่ง ไปคุยกับพ่อค้าขายผลไม้เขาเล่าแบบนี้ค่ะ ก่อนเกิดเหตุเสียงมาก่อน ได้ยินเสียงเป็นกลุ่มนักศึกษาที่เข้ามาก่อเหตุบอกว่าเป็นกลุ่มเด็กเทคนิค ขี่รถกันมา 4-5 คัน ลักษณะเหมือนมาป่วนมายั่วยุ มีการเอาอาวุธปืนออกมาข่มขู่เล็งเข้าไปในโรงเรียน ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนจริงปืนปลอม แต่ว่าปีที่ผ่านมาจุดนี้ เคยมีนักศึกษาต่างสถาบันมาชกต่อยกันหน้าร้านสะดวกซื้อครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
เห็นว่ามีปืนนำ
แม่นครับปืนกระบอก สีเงินสีเงินเงิน
ครับครับครับ อืม
มา5-6 คนล่ะครับ
ครับ เห็นว่าเป็นฝั่งหนึ่งมาจากเทคนิค
ไอ้ยิงเป็นบาท
อืมครับ
แต่บ่รู้บ่แน่ใจ
ครับ ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับที่เห็นแล้ว
<laughs> ก็เบิ่งเพิ่นล่ะครับเฮ็ดจั่งใดช่วยบ่ได้เด้อครับ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของวัยรุ่นเนาะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ